มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของแบรนด์ชิฮาดะกลูต้าที่ในช่วงทุกปลายปีจะมีการมอบโบนัสและรางวัลต่างๆให้แก่ตัวแทนจำหน่ายที่มียอดขายตามเกณฑ์ที่บริษัทกำหนด ซึ่งครั้งนี้คุณสุทธาดากุลโชติโอฬารหรือบอสนิดประธานกรรมการบริษัทชิฮาดะไทยแลนด์จำกัดได้เป็นประธานมอบโบนัสให้แก่ตัวแทนจำหน่ายที่มียอดขายสูงสุดตามลำดับพร้อมทั้งมอบ ไอโฟน สิบสอง รุ่นต่างๆเป็นจำนวนถึง ยี่สิบ เครื่องสำหรับผู้ที่มียอดขายตามเป้าในงานชิฮาดะ Thank you Party ฉลองยอดขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านณร้านซออารีครับ
ก็จริงๆแล้วนะคะวันนี้นี่ตั้งใจที่จะอ่ามาเลี้ยงขอบคุณตัวแทนนะคะเพราะว่าปีนี้นะคะเราอ่าต้องบอกเลยว่าเราเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะต้องขอบคุณตัวแทนที่อ่าฝ่าฟันนะคะอุปสรรคมาด้วยกันจนวันนี้นะคะอ่าต้นปีนี้อ่าสิ้นสิ้นปีนี้เรามียอดขายถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมาคอนเสิร์ต โอเวอร์โค้ท Festival สองพันยี่สิบ ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มีนักท่องเที่ยวและเหล่าแฟนคลับแห่เข้าชมกันอย่างคับคั่งโดยเชื่อมั่นในมาตรการคัดกรองป้องกันอย่างเข้มข้นประกอบกับทางจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ให้การสนับสนุนทีมเจ้าหน้าที่ในการตรวจประเมินมาตรการป้องกันต่างๆจึงทำให้นักท่องเที่ยวและเหล่าแฟนคลับนับหมื่นคนแห่เข้าไปชมคอนเสิร์ตกันอย่างสนุกสนานและได้สัมผัสความหนาวเย็นโดยอุณหภูมิลดต่ำราว สิบหก องศาเซลเซียสและสุดฟินไปกับคอนเสิร์ตแบบ New Normal ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นอีกด้วย
บรรยากาศเหรอครับเมื่อกี้ตอนอะตอมเล่นผมลองขึ้นไปดูนิดนึงครับพอคนก็ดูหนาตาอยู่เหมือนกันแล้วก็ดูสนุกครับสนุกครับแค่ต้นคืนเองอากาศก็กำลังเย็นเลยครับเชื่อว่าคืนนี้น่าจะหนาว น่าจะหนาวอยู่ความสนุกไม่มี drop ครับวันนี้โอ้โหวงล็อกวงสนุกสนุกมาเต็มเลยครับครับผม
มีแต่เพิ่มขึ้น
ฮะมีแต่เพิ่มขึ้นถูกครับมีแต่เพิ่มขึ้นครับ
จะมีแต่เพิ่มขึ้นมีแต่เพิ่มขึ้น
ทุกท่านก็คงเห็นมีมาตรการสแกนนะครับ มาตรการคัดกรองทั้งหมดนะครับ เราก็ทำอย่างเต็มที่เราได้รับความร่วมมือจากจังหวัดจากอำเภอ จากเทศบาลแคมป์สนนะครับ ที่มาช่วยกันในการคัดกรองครั้งนี้ครับ เราก็คัดกรองได้ในน่าจะระดับเขาเรียกว่าเกือบสูงสุดแล้วกันนะครับ ที่ทำให้งานนี้ดูปลอดภัยที่สุดครับ
ที่อยากมานานมากๆแล้ว เพราะว่าขึ้นชื่อว่าบรรยากาศดีแล้วก็เราก็อากาศดีคนน่ารักเนาะไม่เคยได้มาเลยครับ นี่ทัวร์คอนเสิร์ตมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนี่ครั้งแรก ก็ประทับใจครับ วันนี้ขอบคุณที่ชวนอะตอมกับวงมา